สวัสดีนะคะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกลับมาดามหน่อยอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเวลาดีๆหกโมงเช้าประเทศสวีเดนเวลากาแฟพูดเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะติดตามคดีดังคดีเด่นคดีดังที่ สังคมให้ความนิยมชมชอบอยู่ติดตามอยู่อย่างที่ว่าเป็นกระแสอยู่อย่างที่ว่าแล้วก็มันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆล่ะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาดามหน่อยให้หัวข้อคำว่าอัดแถผู้ใหญ่บ้านตอบเรียกว่าคนร้ายทนายต้มอ่ะมาดามหน่อยหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังแล้วกันไม่มีการแอนตี้ไม่มีการอวยไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นเห็นอะไรก็คือเล่านั่นคือสิ่งที่มาไปของมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะโอเคเรามาคุยกันขออนุญาตใช้คำว่าอัดแถกันแล้วกันทำไมถึงอัดแถตอนแรกตั้งแต่คดีแรกๆที่คุณอัดลงพื้นที่แล้วก็จะบอกว่าจะทำคดีนี้พอโดนแอนตี้ก็กลับไปเป็นว่าโอเคเลิกทำคดีนี้แล้วหลังจากนั้นแล้วก็กลับมาทำคดีนั่นคือที่มาที่ไปกับพี่น้องค่ะไม่ผิดไม่ผิดแต่มาดามหน่อยอยากเล่าแค่นั้นเองในกรณีที่บอกว่าไม่ทำแล้วโดนแอนตี้แล้วก็บอกว่าไม่ทำตอนแรกทำบอกว่าไม่ทำแล้วคราวนี้ก็คือมาทำก็บอกว่ามีการส่งคนสายลงสายลับปลอมตัวปลอมแปลงเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่อาจจะเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าประมาณนั้นนะลงพื้นที่ แปดเก้า เดือนแล้วเนี่ยก็คือเขาแทรกซึมอยู่ตรงนั้นว่างั้นเถอะเขาก็เลยได้ข้อมูลแล้วพอได้ข้อมูลแล้วก็ออกมาประกาศว่า <coughs> จะต้องเป็นคนนั้นคนนี้ซึ่งเขาไม่ได้เอ่ยพูดตามจริงอันนี้เราต้องให้ความยุติธรรมแก่เขาว่า อัจฉริยะเองไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใครเป็นคนนั้นคนนี้ใครเป็นคนที่จะต้องโดนจับแต่เขาพูดแบบ อธิบายใน character อธิบายในตัวตนอธิบายที่น่าจะเป็นคนนี้คนนี้เช่นคนสองซิมเช่นนางฟ้าเทวดาเช่นคนที่แสดงบทบาทเก่งละครดิงลิงที่แสดงบทบาทออกมาเก่งร้องไห้เก่งอะไรยังไงนี่เป็นสิ่งที่เขาเหมือนกับว่าบอกลักษณะสันนิษฐานสันฐานคนที่ว่าคนไหนคนที่จะเป็นอย่างที่มาดามหน่อยเล่าอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะคุณอัดบอกตอนนี้บอกว่ามีการจะออกหมายจับ สิบสี่ถึงสิบห้า ก่อนมีของขวัญวาเลนไทน์มีนู่นมีนี่พอสักพักหนึ่งก็ออกมาบอกว่าเป็นการที่ ตกหลุมพรางทำให้ทนายต้มมีปัญหาทำให้พระเอกมีปัญหาทำให้นู่นให้ตกหลุมพราง โจรหรือคนร้ายอย่างที่บอกว่าเรียกว่าคนร้ายนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเรียกว่าคนร้ายก็คือแสดงตัวออกมาชัดเจนเด่นขึ้นไม่ใช่ว่าคนอื่นตกหลุมพรางหรอกค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยคนหนึ่งหละที่ตกหลุมพรางตกหลุมพรางนี่คือฟังคุณอัดแล้วก็อินไปตามนั้นว่าเอ๊ะใครที่คุณอัดบอกลักษณะสันฐานคนแบบนี้แบบนี้คือใครเนี่ยมาดามหน่อยก็มองพูดง่ายๆมาดามหน่อยก็มองเป็นลุงพลป้าแตนล่ะค่ะพี่น้องค่ะว่าว่าลักษณะคนสองซีมโมโหโทโสนู่นนี่เป็นคนที่บริจาคเป็นคนที่ มีพญานาคอะไรยังไงถึงคุณอัดเองไม่ได้เอ่ยชื่อแต่มาดามหน่อยก็ตีทุกคนที่ฟังอยู่ที่ติดตามอยู่ที่ไม่เข้าข้างใครค่ะพี่น้องค่ะก็ตีความหมายว่าเป็นคุณอาจหมายถึงลุงพลป้าแตนนั่นแหละแต่พอคราวนี้คุณอาจก็บอกว่าพอมีปัญหาขึ้นมา ทนายต้มอย่างที่ว่าอย่างที่บอกว่าทนายต้มลงพื้นที่ก็บอกว่าตกหลุมพงหลุมพรางไม่ว่าต้องเขาล่ะค่ะมาดามหน่อยนี่แหละก็ตกหลุมพรางก็เหมือนกันละค่ะพี่น้องค่ะคุณอาจพูดเราก็ตีความไปแบบนั้นแล้วก็สิบสี่ สิบห้าเราก็รออยู่แต่พอคุณอาจไปออกรายการทางช่องแปดทางช่อง เจ็ดทาง ไอทีวีทางเอ้ยไม่ใช่ อมรินทร์ทีวีค่ะพี่น้องคะทางไทยรัฐด้วยก็ประมาณว่าอ่ะแถแล้วคราวนี้คำว่าแถคืออะไรแถก็คือไม่ฉันไม่ได้พูดไม่ได้เอ่ยชื่อใครแล้วก็ไอ้สิบสี่สิบห้านี้ไม่ต้อง วันที่สิบสองที่บอกว่าทนายต้มจะลงไปนี่ก็ไม่ต้องลงไปแล้วเพราะว่าสิบสองถึงสิบสี่ สิบห้าเนี่ยมันไม่มีเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ตอนนี้คดีมันก็คงจะยังไม่นี่อาจจะเป็น <coughs> กลับกลายเป็นว่าสิบสี่ สิบห้านี่พยายามที่ไม่พูดถึงแต่ไปพูดถึงว่าภายในเดือนกุมภานี่อาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นว่าผมก็ไม่ได้พูดว่าสิบสี่ สิบห้านี่คงไม่เกิดหรอก ที่แถแบบนี้มาดามหน่อยสรุปค่ะพี่น้องคะที่แถแบบนี้มาดามหน่อยสรุปให้ง่ายๆว่าเป็นเพราะว่าคุณอัดเองอันนี้ไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่านะเพียงแต่ว่าเราวิเคราะห์เป็นเพราะว่าคุณเอาความลับนู่นนี่มาเปิดเผยคุณได้ยินคน ไม่รู้สิคือการที่สำนวนคดีอะไรที่มันเป็นความลับของทางราชการคุณไม่สามารถที่เอามาเปิดเผยถ้าแม้ถ้าแม้ว่าคนที่ทำกำกับ ข้อความกำกับคดีอยู่เอามาเล่าสู่คุณฟังแต่ถ้ามันเป็นเรื่องแดงถ้ามีคนเอาจริงขึ้นมา <coughs> คุณก็ต้องโดนล่ะค่ะเอาความลับของทางราชการมาเปิดเผยมันก็จะโดนก็กลายเป็นว่าอ่าพอมีเรื่องแดงขึ้นมาทะแม่งทะแม่งขึ้นมาคุณก็แถไปแล้วว่าไม่ได้พูดถึงใครไม่ได้บอกถึงใครไม่ใช่สิบสี่ สิบห้าอาจจะเป็นในเดือนนี้อะไรยังไงอันนี้เราก็ฟังค่ะพี่น้องค่ะเราก็ฟังในสิ่งที่คุณพูดมันก็ตีความหมายได้อย่างเดียวละค่ะหมายถึงลุงพลป้าแตนนั่นแหละแต่เราเองโอเคก็รอเราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมอยู่ค่ะแต่ทุกคนที่ฟังก็จะเหมือนตีความหมายว่าคุณหมายถึงลุงพลป้าแตนนั่นแหละค่ะแต่แถไปนี่บอกว่าสิบสี่ สิบห้าไม่ใช่ฉันไม่ได้เอ่ยชื่อลุงพลป้าแตนฉันเอ่ยแค่ว่าสองซิมนู่นนี่ประมาณนั้นน่ะนั่นน่ะคือแถล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็บอกว่าเป็นเทคนิคในการจิตวิทยาเป็นเทคนิคในการที่จะให้คนร้ายออกมานู่นนี่อะไรยังไงเขาไม่พูดถึงว่าเป็นสิ่งที่ว่าใครเป็นคนร้ายจริงนู่นนี่ <coughs> แต่ลักษณะการพูดมันก็แปลได้อย่างเดียวแหละค่ะลุงพลป้าแตนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยเห็น <coughs> แล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ต้นต่อมาค่ะพี่น้องค่ะคำนี้บอกว่าผู้ใหญ่บ้านคราวนี้ผู้ใหญ่บ้านอันนี้คือรายการที่อมรินทร์ทีวีก็ไปสัมภาษณ์อย่างที่บอกคุณอัจฉริยะเองไปยื่นร้องเรียนอย่างที่ว่าว่าผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านนิ่มนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใหญ่นิ่มนี่แหละ ไปยื่นร้อง <coughs> มาตราหนึ่งห้าเจ็ดอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะบอกว่าอ่าเป็นเจ้าพนักงานละเว้นปฏิบัติหน้าที่ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่คราวนี้ผู้ใหญ่นิ่มมาตอบยังไงอยากฟ้องก็ฟ้องไปสิแล้วผมเองก็ไม่ได้เห็นตอนที่เขาตัดว่าอย่างนี้อันนี้ก็คือตอบแบบนิ่มเหมือนชื่อล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ขอวิจารณ์เลยตอบนิ่มเหมือนชื่อล่ะค่ะเพราะว่าอะไรคุณอยู่ในหมู่บ้านห่างกันก็ไม่เท่าไหร่คุณก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วคุณจะไม่รู้ไม่เห็นเลยเหรอโอเคตอนที่ตัดคุณอาจจะไม่ได้รู้เขาอาจจะไม่ได้บอกไม่ขออนุญาตอะไรยังไงแต่ตรงนั้นมันก็รู้อยู่แล้วทุกคนที่อยู่ในนั้นรู้อยู่แล้วอัตโนมัติว่าเป็นสิ่งที่ทุกคน อยู่ตรงนั้นเป็นที่ของป่าสงวนอย่างที่ว่ามันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ถ้าตัดแล้วเช้ามาก็ก็ต้องเห็นผ่านไปผ่านมาก็ต้องเห็นแล้วที่สำคัญก็ภรรยาของผู้ใหญ่บ้านก็มีทำกับโค้งกับข้าวก็บอกว่าก็ก็จะยื่นเรื่องก็ถือว่าผิดอีกแต่ผู้ใหญ่บ้านก็ตอบว่ามันก็มีการค้าขายทำมาหากินเพราะว่ามีการโอนเงินจาก เอฟ ซี มาให้เมียผมเมียผมก็ทำอาหารการกินเพราะว่าเป็นเงินจาก เอฟ ซี นั่นแหละคือปฏิบัติหน้าที่ละเว้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรู้เห็นเป็นใจแล้วที่สำคัญก็คือไม่ว่าจะเป็นตัดไม้คุณเห็นไม่เห็นหรือเปล่าแต่เช้ามาคุณก็เห็นอยู่แล้วแล้วก็ต้นไม้มันหายไปแล้วที่ตรงนั้นมีการถมกันเถิมมันก็ต้องมีการห้ามปรามว่ากล่าวกันบ้างนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละคือสิ่งที่ผิดแต่ทำไมถึงบอกว่าอยากฟ้องก็ฟ้องไปผมไม่ผิดเพราะผมไม่เห็นเขาไม่ได้ขออนุญาตผมเขาไม่ได้บอกผมไม่จำเป็นต้องมานั่งบอกอะค่ะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันต้องดูแลยิ่งสถานการณ์ของลุงพลเป็นคนในในสื่อเป็นคนในกระแสเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรอย่างคุณต้องห้ามปรามแต่ถ้าไม่ไม่ห้ามปรามเห็นการแบบนี้เขาก็เอาผิดได้ละค่ะในกรณีที่ละเว้นในปฏิบัติหน้าที่ละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่อย่างที่ว่าละค่ะพี่น้องค่ะเจ้าพนักงานละเว้นปฏิบัติหน้าที่นั่นคือสิ่งที่เขาเอาเรื่องคุณละค่ะก็ไปตอบเนียมๆอยากฟ้องก็ฟ้องไปสิเพราะว่าผมไม่ได้เห็นอันนี้มัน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 ตอบมันตอบมันไม่น่าจะมันไม่น่าจะใช้คำตอบนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็คือคนผู้ใหญ่อย่างที่ว่าล่ะค่ะในบ้านนี้ใครทำอะไรมันก็ต้องย่อมเห็นยิ่งลุงพลเป็นคนอยู่ในกระแสทำอะไรท่งท่งขนาดนั้นคุณไม่เห็นเลยก็เป็นไปไม่ได้นั่นก็คือเอาผิดละค่ะเอ้ยก็ตอบตอบอะไรนะขอวิจารณ์คำหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะตอบเหมือนชื่อเลยเนาะโอเคอันนี้ก็คือมาเล่าสู่กันฟังกับพี่น้องค่ะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ละวันมันก็ถือว่าเข้มข้นแต่อัดแถเนี่ยบางทีเราก็อยากจะสรุปง่ายๆว่ากรณีที่อัดแถเนี่ย ใครฟังใครเห็นใครก็รู้ใครก็อินไปตามที่คุณพูดล่ะค่ะก็มันก็ใช้วิจารณญาณอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่การที่คุณออกมาเนี่ยเราก็รอดูว่าสิบสี่ สิบห้าจะเป็นจริงหรือเปล่าเราก็ยังยืนยันคำเดิมว่าคำว่าก่อนตรุษจีนก่อนวันที่สิบห้าจะมีมีรายการที่คุณพูดหรือเปล่าแต่ที่คุณมาเปลี่ยนว่าโอเคมันไม่ใช่สิบสี่ สิบห้าแล้วผมไม่ได้ไปทนายต้มก็ไม่ต้องไปเพราะว่าทนายต้มก่อนนั้นนะบอกว่าสิบสองจะลงไปสิบสอง สิบสาม สิบสี่จะลงไปก็เหมือนกับว่าโอเครู้จักคุณอัดนี่แหละว่าจะเกิดเรื่องอะไรยังไงเขาก็จะลงไปเพื่อจะไปช่วยลุงพลนั่นแหละคือที่มาที่ไปแต่ตกหลุมพรางเนี่ยตกทุกคนละค่ะพี่น้องค่ะตกทุกคนละค่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นโจรไม่โจรอะไรก็ตามผู้ฟังก็ตกเหมือนกันละค่ะพี่น้องค่ะฟังตรงนั้นเราก็ลุ้นอยู่เหมือนกันไม่ว่าทีวี สื่อช่องใหญ่อะไรก็ตามเขาก็รอเหมือนกันว่า สิบสี่ สิบห้า จะมีอาการตามที่คุณพูดหรือเปล่าแต่คุณก็แถออกมาแล้วเหตุที่คุณแถเพราะว่าคุณก็คือ protect ตัวเองนั่นแหละค่ะเพราะว่ามันมีข่าวดังเกินไปแล้วที่สำคัญคุณเอาข้อมูลลับของทางราชการมาเปิดเผยมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณอาจจะหลอกล่อคุณอาจจะใช้คำว่าโอเคตกหลุมพรางโอเคฉันฉันแค่พูดเปรยๆฉันแค่นู่นแค่นี่ฉันไม่ได้พูดอะไรฉันเหมือนกับว่าทำล่อโจรออกจากย่อล่อเสือออกจากถ้ำประมาณแต่ว่าดามต่อยว่ามันไม่ใช่อ่ะเพราะว่าคุณเอาความลับมาพูดแต่คุณก็พยายามที่จะ ป้องกันตัวเองก็คือหลีกตัวเองออกมากลายเป็นว่าโอเคล่อเสือออกจากถ้ำมาดามหน่อยไม่ได้มองตรงนั้นมาดามหน่อยมองว่าการที่คุณพูดนั่นน่ะคุณเอาความลับมาเปิดพอเอาความลับมาเปิดแล้วคราวนี้พอมีคนแย้งมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณพยายามที่จะบอกว่านี่แหละเป็นแผนการเป็นจิตวิทยาเป็นแผนการที่ล่อเสือออกจากถ้ำหรือเปล่าอันนี้มาดามหน่อยไม่ได้เชื่อตรงนั้นโอเคเราก็รอดูกันค่ะพี่น้องคะสิบสี่ สิบห้ามาดามหน่อยยังยืนยันว่าสิบสี่ สิบห้ายังรอฟังว่าสิ่งที่คุณพูดก่อนหน้านั้นที่คนทั้งประเทศคนทั่วโลกอินถ้าเขาดูในเรื่องนี้เขาอินไปกับคุณว่าโอเคสิบสี่ สิบห้าหรือกลางเดือนกุมภาจะมีการออกหมายจับแน่ๆที่คุณเรียกว่าคนร้าย ที่คุณบอกว่าไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยแล้วล่ะอย่าไปใช้คำนั้นใช้ว่าเรียกว่าคนร้ายเลยแล้วกันเราก็ยังเชื่ออยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องคะเราก็ยังเชื่ออยู่ตรงนี้ว่าสิ่งที่คุณนำมาพูดนี่มันเป็นเรื่องจริงเรื่องปลอมเรื่องอะไรยังไงเราก็รออยู่เหมือนกันแต่ถ้าจะบอกว่ามาอ้างว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย เบี่ยงเบนประเด็นแท้ไปอย่างอื่นมาดามหน่อยก็ ไม่ได้ฟังตรงนั้นมาดามหน่อยก็ยังมียึดมั่นเชื่ออยู่ว่าสิบสี่ สิบห้าเนี่ยมันจะมีจริงตามที่คุณพูดหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีจริงก็นั่นก็แสดงว่าก็ <coughs> เป็นการวินิจวิเคราะห์ของคุณที่ผิดเพี้ยนไปแต่เราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมอยู่ค่ะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามพี่น้องค่ะเรามารอดูกันอีกไม่กี่วันก็จะสิบสี่ สิบห้าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเราก็มาดูค่ะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ